หัวค้อนตีตะปูเก่าอย่าเพิ่งทิ้งพี่น้อง คันสิทิ้งก็เสียดายนะครับ คลิปนี้ผมจะพาพี่พาน้องนะครับ มาเอาท่อ PVC เฮ็ดด้ามครับ สิเฮ็ดจั่งใด ไปชมนำกันในคลิปเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ พี่น้อง นำท่อ PVC นะครับ มาลนไฟกันเด้อพี่น้อง ลนให้มันฮ้อนๆ จักหน่อยนะครับ เพื่อให้มันหลมนี่ครับพี่น้อง แบบนี้ครับ หลังจากที่เราเอาท่อ PVC นะครับ สี่หุนเด้อพี่น้องนะครับ ลนไฟมันอ่อนๆ แล้วเราก็สวมเข้าแบบนี้ครับ เห็นบ่ ก็สิได้แบบนี้เด้อพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือนะครับ ให้พี่น้องลนตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไม้นะครับ ไม้ตอกลิ่มตอกเข้าไปนี่เด้อพี่น้องนี่เด้อ นี่ครับ อันนี้ของเขาสิแน่นนะครับ พี่น้อง ไม้ที่มันเกินนะครับ พี่น้อง เห็นบ่เนี่ย นี่ครับ มันเกินมาเราก็ใส่เลื่อยนะครับ เลื่อยแต่เหล็กเลื่อยเด้อพี่น้อง ครับ เลื่อยออกเพื่อความงามเด้อพี่น้อง นี่ครับ ความหมายก็คือนะครับ ท่อ PVC เฮายัดเข้ามาเนี่ยนะครับ ถ้าเฮาตอกไปตอกมานะครับ ตัวนี้มันสิหลุดออก เฮาก็ต้องเอาลิ่มใส่คือจั่งเฮ็ดด้ามจกนะครับ แบบนี้ครับ ด้ามนะครับ พี่น้อง แล้วแต่พี่น้องสิมักนะครับ ว่าพี่น้องสิมักสั้นหรือยาวนะครับ มักขนาดนี้ก็ได้พี่น้อง เฮาก็ตัดออกเลยครับ มักสั้นมักยาวให้พี่น้องเด้อพี่น้องครับ ตัดออกเลยก็สิได้ด้ามขนาดนี้นะครับ เห็นบ่ วิธีการต่อไปนะครับ วิธีการเสริมด้ามให้มันแน่นให้มันแข็งแรงนะครับ พี่น้อง ก็คือนี่ครับ เฮาก็นำทรายนะครับ เพื่อความถ่วงความหนักนะครับ เฮานำทรายแห้งพี่น้อง กรอกลงไปครับ กรอกมาเลยพี่น้อง ให้มันเต็มๆ เลยนะครับ เพื่อความหนักนะครับ เวลาเฮาตีมันก็สิถ่วงน้ำหนักได้ดีนะครับ แฮงกดก็สิลงไปหาตะปูนะครับ พี่น้อง นี่ หลังจากที่เฮากรอกทรายเข้าไปในเห็นบ่พี่น้อง ให้พี่น้องนำปากกานะครับ ปอปากกาเมจิกเก่านะครับ นี่ครับ มันทันได้เต็มนะครับ ก็ใส่ให้มันเต็มนะครับ นี่พี่น้อง นำปอปากกาเมจิกนะครับ วางลงไปนี่พี่น้อง ถ้ามันบ่หลวมนะครับ ลนจักหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ตอกลงไปเลยพี่น้อง ป้องกันทรายออกนะครับ นี่ แบบนี้ครับ ค้อนเฮาก็สิมีน้ำหนักแล้วพี่น้อง บัดนี้ นี่ทางตอกตะปูครับ บัดนี้ไปลองตอกตะปูนำกันเลยครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วนะครับ มาลองตอกตะปูกันพี่น้อง ครับ